เฮ้ยนี่อะไรอ่ะไปดีกว่าคืออ้าวว้าว โอ้ สนามบินพิสดารจริงๆว้าคนขึ้นไปนั่งบนได้ด้วย โอ้งานนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเหยียบหัวหน่อย มาเลยบูขึ้นมา โอ้ งานนี้เงินเดือน งานนี้เงินเดือนเท่าไหร่อะ เออ ทำไมเกมมันน่าเลือดจังเลยอะบู ไฟฉายอันนึงก็คิด บ้าเอ้ย โลกเราจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ อีกหนึ่งพันปีข้างหน้าโลกจะแตกจริงนะ โอ้โหน้ำเต็มไปหมดเลย เอาล่ะบูไปเถอะบูอพยพเร็วๆมันจะระเบิดอยู่แล้ว ช่างมันเอาง่ายๆเราอพยพก่อน บู เข้าไปเลย ไม่ไม่ไม่ เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเอาง่ายๆเราก็ทำได้แค่อยู่บนยานบินอวกาศแล้วก็นั่งรอความเสียชีวิต เอ้า มันคิดไฟฉายปันแล้วเนี่ยมันแจกไฟฉายฟรีอีบ้า บัมบูอย่าไปจัดการเองมันพิมพ์ทะลุกำแพงได้ ฟัง งานนี่ดีแฮะ น่าจะได้เงินเดือนสูงฮะ น่าดู ไอเกมนี่ก็น่าเลือดจริงๆเนาะ ขายไปทั่ว เออเราลงจอดที่ดวงจันทร์เหรอนี่ ทำไมเราเตี้ยแบบนี้เนี่ย แต่ผมสิ ผมเป็นเด็กน้อยน่ารัก แบบนี้ โคตรแซด เพราะเราเกิดมาเรามีหน้าที่กิน <laughs> แล้วเปิดประตูยังไงอะเราเปิดไม่เป็นอะ เปิดเร็วๆคนจะเข้าไปเอ้ย เปิดสิ เปิดตั้งนาน ประตูนี่ก็แก๊กอยู่นั่นแหละ ผมคือ impostor ที่แฝงตัวมากับพวกคุณ เฮ้ยหยุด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 อะไรจะไปหมดเนี่ย เดี๋ยวกลับมา มาพร้อมแล้ว ไม่กินอ่ะ เราไม่อยากพเอ้ยบาบูปืนเอเลี่ยน บาบูอะไรคือฟิสิกส์เนี่ยเขาบอกว่าอุ้ยถ้าคุณอยากจะได้ปืนเนี่ยคุณจะต้องจ่ายเงิน ว้าวโคตรฉลาดบ้าแล้ว มือเรามือเราเป็นอะไรอ่ะมือเราง่อยเหรอ หยิบจับอะไรก็ไม่ได้แบบจะต้อง ปืนติ๊งต้องบ้าบ่ มันไม่เอ้ย เร็วๆดิ ฮะ ดวงจันทร์มันไม่มีเอเลี่ยนนะเรายังไม่พบร่องรอยของสิ่งมีชีวิตเลยนะ อ๋อมันก็เป็นหลุมทั่วไปอ่ะ แล้วงานเนี่ย ไม่รู้ เงินเดือนน่าจะเยอะน่าดู เปิดประตู บุกเข้ามาด้านใน เนี่ย ไม่ใช่ออกซิเจนนี่มันกล่อง เราเช็คหาอะไรอะ อะไรอะออกซิเจนออกซิเจนกล่องบ้าอะไรมันเก็บออกซิเจน มันเก็บแต่เก็บน้อย ถ้าเป็นแบบนั้นแปลว่าบูไปปล้นถังบัมบูไปปล้นกล่องแล้วขโมยแล้วก็ดูถังนั่นของด้านในเหรอ บัมบูไป บูแอบเปิดกล่องเหรอในนี้มีอะไรแปลกๆไหมบู แล้วนอกจากในเนี้ยมันยังมีอย่างอื่นไหมอะเห็น แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย ไม่ไม่ไม่หมายถึงแบบนี้ คือไอเนี่ยคือที่สำหรับปลูกต้นไม้ เมื่อมันเข้าไปไง เฮ้ยด้านในไม่ เฮ้ยด้านในมีอะไรด้วยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ มันเห็นอย่างอื่น เอ้า เบคอนเนาะ มา เขาเอาอะไรมาให้เรา กินได้ไหมเนี่ย ขอชิมสักคำแล้วกัน โอ้ชักโอ้ไอ้นี่กินไม่ได้ บุกกลับไปก่อนตรงนั้นน่ะ มันมี แป๊บกูตอนนั้นนะมันเห็นบางอย่างด้วย มาอยู่นี่ก่อนนะแป๊บนึง เอ้ยแผนหลอกลวงบูให้ ถูกกักขังในนี้ไม่สำเร็จฮะ ปิดประตูกักขังมันบู แล้วพิมพ์อะไร โอ้ย แล้วเขาก็บังปล่อยเขาทำคนเดียว บาบูกักขังเขาเถอะเขาทำอยู่บาบู เขาเปิดเขาทำระบบด้านในอยู่ไปกักขังเขาแล้วชิ่งหนีดีกว่า มาแอบตรงนี้ปิดไฟด้วย F กด F เปิดไฟก็ F แล้วเขาวิ่งออกมาก่อน Go to your bed โอ้ไปนอน ไม่นี่ฐานทัพ พังไป ถ้าไปช้ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ เออเพื่อน อะไรเนี่ย เขาให้ทำบ้าอะไรเนี่ย โคตรน่าเบื่อเลยอ่ะ บาบูมันน่าเลือดแม้กระทั่งอาหาร คือมือเราแบบว่า อุ้ยถ้าอยากจับนี่ต้องเสีย Robux บ้าเอ้ย มันปันนี่มันจับกินแล้วนะอีมันกล้วยแบบ เราไม่สามารถหยิบมันได้ทำไม เราก็มีมือไม่ได้เหรอทำไมเราไม่หยิบใส่เลยอะ รู้สึกเบื่อจังเลยอ่ะทำไมเราต้องมาทำอะไรวนๆซ้ำๆ โอ้ย